สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พามาดู Mio ตัวเก่านะครับ Mio คันนี้ ขี่มาแล้วสะดุด แล้วก็ดับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไร ผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ รู้สึกว่า ไฟเลี้ยวกระพริบอยู่นะ แต่กระพริบน้อยจัง รู้สึกว่าไฟเบรกค้างนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดไฟแบตนะครับ
ก็นั่งตากแดด
เดี๋ยวผมจะเช็คแรมดูนะ ว่ามีไฟไหม มีแต่ไฟอ่อนมากครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดไฟเลี้ยวดู อ่ายิ่งหรี่เข้าไปใหญ่เลยครับ แสดงว่าแบตไม่พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตแล้วก็ ต้องแก้ไขไฟ เบรกนะครับ รู้สึกว่า เบรกจะค้าง ดับไหมครับพี่ อ๋อดับแล้วครับดับดับแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ผมจะลองชาร์จไฟดูก่อนนะครับ ก็ไฟหมด ตู้ชาร์จก็เกขึ้นนะครับชาร์จเข้าอยู่ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องดูเลยว่ามันติดไหม ปรากฏว่า ไม่พอสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวสักสิบนาทีค่อยสตาร์ทดูใหม่นะครับตอนนี้ก็ ต้องแก้ไขไฟเบรกครับ สำหรับไฟเบรกค้างนี้เมื่อสักครู่เนี่ย ผมได้ดันสวิตช์ตัวเนี้ยกลับเข้ามานะครับ ของ Mio ของ Mio Fino นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สวิตช์ไฟเบรก ด้านขวาเนี่ยครับ ของปั๊มดิสเนี่ย มันจะเลื่อนขยับออก เพราะฉะนั้นเราก็ให้เราเราดันเข้ามาให้มันชิดนะครับ แต่เวลาใช้ไปใช้ไปเนี่ย มันก็จะขยับออกอีก เดี๋ยวมาดูเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่าทำยังไงมันถึงจะอยู่ ครับน็อต น็อต ยึดตัวล่างนะครับ ซ้ายขวา หายหมดนะครับ ไม่มีใส่มานะ นี่มาอยู่ ด้านหน้า ด้านล่างครับ สองตัว ก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ากิฟหักเปล่านะ ถ้ากิฟหักก็ ใส่ไปตามนั้น แต่ถ้ากิฟไม่หัก ที่เสียบกิฟไม่หักก็จะเดี๋ยวจะหากิฟใส่แล้วก็ใส่น็อตไปเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ชอบเลื่อนออกมาครับ พอเลื่อนออกมาหน่อยหนึ่งมันก็จะค้าง อ่าเดี๋ยวผมจะเปิด กุญแจดูใหม่นะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็จะค้างแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะดัน สวิตช์กลับเข้าไป อ่าเข้าที่ อ่า อ่าดับไปแล้วนะครับ ปัญหาของ Yamaha Fino Mio ก็จะเป็นแนวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยจะดันกลับแล้วกาวหยอด นิดเดียว แต่หยอดเยอะนะครับ ถ้าหยอดเยอะเดี๋ยวกาวเข้าไปในสวิตช์ สวิตช์เสียไม่ทำงานเนี่ยติดตายครับ หยอดไปหยดเดียวก็พอนะครับ อย่าหยอดเยอะ แล้วก็รอให้กาวแห้งสัก สองสามนาที แล้วเดี๋ยวประกอบคืนนะครับ นี่ขายึดกิฟยังไม่หักนะครับเดี๋ยวผมจะหากิฟใส่ มาล็อกน็อต คืนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความแข็งแรง ประกอบหน้ากากเสร็จแล้วก็มาลองสตาร์ทขึ้นมา อ่าเปิดสวิตช์เบรกปล่อย อ่าไม่ค้างแล้วนะครับ ก็ลองสตาร์ทดูใหม่ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเท้าเครื่องติดแล้วนะครับ ผมจะลองวัดไฟดูว่าไฟมันชาร์จไหม กด กดที่ชาร์จแบตออกก่อนนะครับ ผมจะวัดด้วย โวลต์มิเตอร์ครับ ตอนนี้มีไฟแค่ สิบจุดเจ็ด นะครับ ผมจะลองเร่งเครื่องดูนะครับ ปรากฏว่ามันลดลงไปเหลือ สิบจุดห้า นะครับ อ่าผมจะดับเครื่อง อ่าขึ้นมา สิบจุดเจ็ด อ่าเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กุญแจใหม่ อ่าเหลือ สิบจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้คือไฟมันไม่ชาร์จขึ้นมาเข้าหม้อแบตนะครับ ต้องไปหาว่าจุดไหนมันเสีย อาจจะคอยเสียสายขาด หรือไม่ก็แผ่นชาร์จพังนะครับ ต้องไปเช็ค ต้องเช็คไล่เช็คดูอีกที อ่าคราวนี้ก็คือไฟมัน ไม่ชาร์จเข้าแบตนะครับ ขี่ขี่ไปก็ถ้าไฟลดลงเรื่อยๆมันอาจจะดับ แต่ผมแก้ไฟเบรกไม่ค้างแล้วครับ มันก็ไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไกลไหม เพราะลูกค้า เขา จะเสี่ยงขี่ไปนะครับ ผมก็ได้แค่แนะนำว่าถ้าดับ ถ้าเครื่องดับปุ๊บก็หาหาร้าน ใกล้ๆแล้วก็ชาร์จแบต แล้วก็ไปต่อเอานะครับ แล้วค่อยไป หาทางแก้ที่ใกล้บ้านนะครับ เพราะเขามาไกลนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กับใครหลายๆคนหรือสำหรับมือใหม่ก็ช่วยช่วยแชร์ไปเยอะๆนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ผมก็ลงไว้ให้ดูให้ชม เท่านี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากนำโชคมอเตอร์ไซค์ของเขตธัญบุรีครับ สวัสดีครับ